แผนภูมิรูปภาพและแผนภูมิแท่ง เราจะเริ่มจากแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพจำนวนเครื่องครัว การใช้รูปภาพหนึ่งรูปภาพไม่จำเป็นต้องแทนจำนวนของหนึ่งชิ้นเท่านั้น แต่ในกรณีที่เรามีข้อมูลเยอะ เราสามารถให้รูปภาพหนึ่งรูปแทนจำนวนสิบหรือร้อย ในแผนภูมิรูปภาพจะมีข้อกำหนดเพื่อบอกให้รู้ว่ารูปภาพหนึ่งรูปแทนจำนวนของจริงจำนวนเท่าใด ในที่นี้ข้อกำหนดคือกำหนดให้รูปภาพหนึ่งรูปแทนเครื่องครัวจำนวนสิบชิ้น เราลองมาตอบกันนะคะ ถ้วยเท่ากับเท่าไหร่ สิบใบค่ะ จานเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบใบค่ะ แก้วเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบใบค่ะ ช้อนเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบคันค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ แผนภูมิแท่ง จำนวนนักเรียนในแต่ละชั้น คือชื่อของแผนภูมินะคะ เส้นแนวตั้งหรือเส้นแสดงจำนวนจะใช้จะใช้บอกจำนวนของนักเรียน เส้นแนวนอนจะบอกประเภทของสิ่งของ ในที่นี้ใช้บอกระดับชั้นนะคะ ตัวเลขใช้บอกจำนวนนักเรียนว่ามีจำนวนเท่าใดนะคะ ตัวกราฟใช้บอกปริมาณนักเรียนว่ามีจำนวนเท่าใดค่ะ